เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับวันนี้พูดถึงเรื่องกิจกรรมหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับผมใน Exchange ไทยนะ ขออภัยสะอึกนิดหน่อยนะครับ มี satangpro นะครับผมกับตัว Zipmex นะที่มีกิจกรรมนะครับผม satangpro ผมคิดว่าในการเทรดขั้นต่ำนะ1เหรียญ3เหรียญ5เหรียญเนี่ย ใช้คำว่าเราคงจะหมดสิทธิ์รับนะครับผมเพราะว่าจำนวนแจกรางวัลมีแค่600รางวัล300รางวัล300รางวัล ซึ่งถามว่าใน Exchange ไทยเนี่ยมีคนดักรอขนาดไหนนะผมพูดเลยนะครับผมว่าตั้งแต่วันที่1นะครับผมจนถึงวันที่7เนี่ยผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะนะครับผมโอกาสที่คุณจะได้เทรดสะสมเนี่ย10,000 บาทนะครับผมมูลค่า100 <coughs> 100ไปเนี่ย บอกเลยนะครับว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาส่งมาเนี่ยในวันที่เมื่อ3วันก่อนนะครับใช่ฮะเมื่อ3วันก่อน satangpro ส่งมาให้ผมวันจันทร์ที่4กรกฎาคมนะครับผม ทั้งที่กิจกรรมมันเริ่มวันที่1กรกฎาคมนะครับแล้วคุณคิดว่า อะไรจะเกิดขึ้น กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันช้าเกินไปในการส่งมานะครับผมแล้วก็ต้องบอกนะว่า เขา คงใช้ระบบในการส่งอีเมลนะครับแต่ถ้าระบบมันช้าขนาดนี้นะ กิจกรรมคุณไม่ต้องทำหรอกครับผมเชื่อผมเถอะนะครับผมแล้วก็ในการแจกรางวัล เอาตรงๆนะผมพูดตรงๆนะครับผมกิจกรรมในการแจกรางวัลขนาดนี้เนี่ยไม่คุ้มค่าในการที่จะทำการตลาดนะผมพูดเลยนะอันนี้ผมพูดชัดเจนนะครับผมแต่สำหรับใครที่อยากไปลองทำก็ไปลองทำดูได้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะไอ้10,000เนี่ยน่าจะหมดแล้วล่ะครับ600รางวัลนะโอเคครับประมาณนี้คร่าวๆถามว่าผมมีในความรังเกียจอะไรเดียดฉันอะไรใน satangpro ไหมผมบอกไม่มีนะผมบอกเลยนะว่าเพราะผมชอบนะแต่ กิจกรรมช้าเกินไปที่จะเอามาแจกนะครับผมต่อมานะครับผมในส่วนของ Zipmex ใน 2R Digital Academy นะครับผมเรียนรู้คริปโตนะซึ่งอันนี้ก็เป็นอันนึงที่น่าสนใจนะครับผม ในการที่จะไปลองเรียนนะครับผมซึ่งสามารถสมัครเรียนได้นะอันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมแปลกๆนะครับผมแต่คิดว่าในคอร์สที่เข้าไปเรียนนี้เรียนฟรีนะครับผม น่ารู้สึกไปเรียนฟรีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ไปลองสมัครดูได้นะฮะก็ระยะเวลาก็ถึง30มิถุนายนถึง31กรกฎาคมนะครับผมก็มีอะไรสนุกๆหลายๆอย่างนะเกิดขึ้นนะครับผมก็ลองดูได้นะฮะก็เป็นอะไรที่ผมว่าก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับไอ้นี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของ Zipmex จริงๆอ่ะการทำกิจกรรมในการตลาดนะครับผมทำแบบ Zipmex ก็ได้นะแจก น้อยๆอ่ะแต่มันได้รับจริงๆนะครับผมก็ลองดูอันนี้ก็เป็นสิทธิของแต่ละการตลาดของแต่ละค่ายนะว่าไป Industry ในข่าวของการนะครับผมอัปเดตนิดนึงนะ Facebook เตรียมรองรับ NFT นะครับผม ในส่วนของแท็บ Digital Collectible นะครับผมบน timeline นะครับผมคือเอาง่ายๆคือคุณสามารถที่จะใช้ตัว NFT ในฟีเจอร์รองรับมากขึ้นนะครับผมในส่วนของ Meta ได้นะครับผมแล้วก็ตัว Superior Testnet นะครับพร้อมจะทดสอบใน The Merge ของ Ethereum นะครับผมในไม่ช้านี้นะ ตอนนี้ก็ยังรออยู่นะครับผมว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับแต่เราคงอาจจะได้เห็นในปีนี้อาจจะนะอาจจะแต่ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผมในตลาดของ Cryptocurrency นะครับผมก็อยู่ในช่วง downtrend หมดทั้งอันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากกลยุทธ์ที่เขามองไว้นะครับผมแนวโน้มขาลงทั้งหมดนะครับผมทั้ง Ethereum และ BTC นะครับผมแน่นอนว่าในส่วนนี้เนี่ยเราต้องรอดูต่อไปว่ามีข่าวร้ายอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับในอนาคตนะ <laughs> ว่ากันไป Talk of the Week นะครับผมก็อันนี้สำหรับ Zipmex นะครับในการชวนเพื่อนนะครับผมก็จะรับได้เลย 200 USDC นะครับผมสำหรับการขั้นตอนคือสมัคร Zipmex นะครับผ่าน reference code นะอันนี้ผมไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เอามาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับผมแล้วก็มีโชว์แอปนะครับในลดราคานะแล้วก็มี Zipmex on Tour นะครับผมลุ้นรับ มากมายใน Zipmex Crypto นะครับผม Playground จนถึงวันที่เดอะมอลล์นะครับผมถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนะสำหรับใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับผมก็มีบูธ Zipmex อยู่นะครับผมอันนี้ก็มาพูดให้ฟังนะครับผมในส่วนของกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับผมหลายๆอันนะก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่มีความน่าสนใจไม่มากก็น้อยนะครับผมจริงแล้วเนี่ยกิจกรรมหลายๆตัวเนี่ย ใน Exchange มี Bitkub กับ Zipmex นะที่ค่อนข้างที่จะใช้ที่จะ Active นะในกิจกรรม แนว real นะครับผมหรือการให้ user experience นะครับผมให้กับผู้บริโภคในการได้รับประสบการณ์นะซึ่งจริงๆแล้ว exchange อื่นๆก็ควรจะต้องทำตามบ้างนะครับผมจริงๆแล้วหลายๆ exchange ก็ทำแหละครับผมแต่อาจจะทำไม่ตรงจุดหรืออะไรก็ไม่รู้ผมอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงนะครับผมเพราะว่าบางคนก็อาจจะ ทำในทิศทางของเขาเองนะครับผมก็ว่ากันไปเพราะ นักการตลาดของแต่ละช่องทางก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะว่ากันไปโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ